ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CMFC TV นะฮะ The Tiger Heart กับคนนี้ฮะ โอเล่กูน่ามายา
ไม่ใช่ครับสวัสดีครับ
เจ้าฟินนะฮะณัฐภูมิมายาย้อนไปก่อนเมื่อประมาณสัก แปดเดือนที่แล้วนะฮะตอนนั้นผมพาเขาไปกระทำชำเราในรถ
ไม่ใช่ ไปเช็ดฝุ่น
<laughs> นี่ฮะเป็นไงบ้างกับชีวิตที่เชียงใหม่หลังจาก ผ่านช่วงเวลามาก็โอ้โหนี่มันเล่นมาก็ประมาณครึ่งฤดูกาลแรก ครับเป็นไงบ้างภาพรวมตอนนี้
รู้สึกได้ได้สัมผัสกับ ทีสองเนาะ
อืมอืม
ไทยลีกสองได้อย่าง
ครับ
เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
รู้สึกรู้สึกว่าเราเราปรับตัวกับมันได้ดี
อ่า ครับ
แล้วก็ได้โอกาสจากโค้ช
อืม
จากเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยครับมันแล้วรู้สึก
ครับ เหมือนที่เขาเคยโพสต์ใน Facebook นะผมจำได้ว่าได้โอกาสกี่นาทีไม่สำคัญแต่ขอแค่ได้ลงไปสัมผัสสนามได้ช่วยทีมและยิงได้เท่านั้นก็พอแล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่
คือนักฟุตบอลผมเข้าใจแล้วว่าทุกคนล้วนอยากลงเป็นตัวจริงสิบเอ็ดคนแรก แต่ว่ากับเขาฮะ ลงไปในฐานะซูเปอร์ซับกลับยิง ได้เรื่อยๆนะแล้วบางเกมมี assist มีอะไรด้วย คุณรู้สึกไงกับกับบทบาทตรงนี้ที่ถูกส่งลงไปแล้วแบบ
อืมผมว่าเรา จ็อบหรือว่าหน้าที่ของแต่ละคนมันต่างกันเนาะ
อืม อืมอืม
เราเราเราต้องพึงพอใจในสิ่งที่ในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายก่อน
ครับครับ
ว่าเราเราพอใจตรงนั้นไหมถ้าเราพอใจแล้วพอเราลงไปเนี่ยเราจะมีความสุขพอเรามีความสุขเราจะทำได้เต็มที่เลย
อืม อืม อืมฮึ
ผมคิดว่านั่นนั่นนั่นคือองค์ประกอบหลักของของคนที่ได้จ็อบตรงนั้นไปครับ
ครับครับ อ่า เหมือนจะเป็นเครื่องหมายการค้าของเจ้าตัวไปแล้วนะกับการเปลี่ยนตัวลงไปแล้วก็มักจะยิงได้ในช่วงครึ่งหลังช่วงต่อเวลาพิเศษหรือช่วงท้ายเกม
ครับ ครับ
คุณมีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายการค้าของคุณไปแล้วนะ
ก็ เราซ้อมเท่ากัน
อ่า
เราได้โอกาสน้อยกว่าเพื่อน
อ่า
เราก็เอาที่เหลือ
อ่าอ่า
เอาก็ใส่ไปให้หมดเลย
คือเหมือนเก็บกดถูกไหมเหมือน
ใช่พี่
อยากลงผสมเหมือนเหมือนปลาได้น้ำอ่ะคือแบบโอ้โห
อืมนั่นก็นั่งขาสั่น เรียกเรียกเรียก
เมื่อกี้ตอนจะสัมภาษณ์แล้วผู้ชมผมพอเขารู้ว่าจะนั่งคุยผมไปยืนคุยกับพี่นั่งนานแล้ว
<laughs>
คือ
คืออ๋อนั่งโต๊ะ
<laughs> มันจะนั่งข้างสนามแล้ว ก็ได้ฮะอย่างที่เห็นไปคุณผู้ชมคงนึกหน้าผู้ชายคนนี้แหละเวลา ต้องการประตูเราจะนึกถึงชื่อเขาเป็นชื่อแรกเลยหรือว่าการจะลงไปพลิกเกมอะไรแบบนั้นนะครับ ความรู้สึกของการที่ได้ลงไปช่วยทีมแล้วทำได้อย่างที่ ที่โค้ชหวังหรือแฟนบอลอยากจะเห็นเนี่ยมันเหมือนโล่งนะ
มันโล่งพี่แต่แต่แต่อีกมุมหนึ่งมันกดดันนะพี่
อืม อืมอืม
ถ้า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 มองดีๆคืออีกมุมหนึ่งมันกดดันนะเพราะว่า
อืมอืม อ่าอ่า
คือเหมือนทุกคนฝากความหวังไว้กับเราหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
ฝากความหวังไว้ว่าเฮ้ยสิบนาทีเนี่ยมึงลงไปมึงต้องยิงเลยนะเออถูกไหมพี่ต้องยิงเลยนะ
เออ
ไม่ยิงไม่ได้นะ
เออเออ
เออแล้วแบบก่อนจะลงก็แบบเฮ้ยยิงนะวันนี้ยิงนะเออแต่เราแบบว่าต้องผ่านจุดนั้นไปไงพี่
ครับครับ อ่าอ่าอ่า
คือลงไปแล้วต้องเป็นตัวของเราให้มากที่สุดแล้วก็ แล้วก็ของทีมด้วย
อืมอืม
เข้า pattern ทีมให้ได้เข้าไปในสิ่งที่เขาเขาทำกันไว้แล้วอ่ะ
อืมฮึ ใช่ใช่ใช่
ก็ลงไปแก้ในสิ่งที่เขาขาด
อืม ครับ
ลงไปเติมลงไปแก้อะไรประมาณนี้ครับมันก็
อืม ซึ่งใช่ว่าจะมีดีแค่ super sub นะคุณผู้ชมจำเกมที่เจอระนองได้ไหม วันนั้นเขาลงนาทีแรกเลยตรงเป็นตัวจริง
ครับ
สุดท้ายวันนั้น assist สองลูก
ใช่แต่ว่าเขาคนพากย์ผิดนะ
ใช้ <laughs> ใครพาก
ผมจำไม่ได้
คือใช้ใช้ใช้ศีรษะทั้งสองลูกเลย
ลูกลูกหนึ่งลูกแรกครับ
อ่าอ่า
ลูกที่สองเปิดเข้าไปให้เลียวครับ
อ๋อ เห็นไหมฮะคือพอได้รับโอกาสเต็มเกมตั้งแต่เก้าสิบนาทีถึงจะยิงไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ยังช่วยทีมได้มากกับการเปิดทั้งสองลูกและเป็นเกมยากด้วยที่บุกชนะระนองในวันนั้น
คือน้ำอยู่ตรงหัวเข่า
<laughs> โปโลงัดงัดทั้งเกม พอได้ลงไปปุ๊บ มันเหมือนแบบอยากปลดปล่อยนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้มันก็เหมือนเป็น สิ่งที่อยู่ในในในตัวของฟินด้วยที่พร้อมจะระเบิดออกมาเลย
ใช่ครับ
นะ
ผมมีความกระหายอยู่แล้ว
อ่าหมายถึงน้ำหรือว่า
ไม่ใช่ครับสักนิดนึง
<laughs> เดี๋ยววันนี้มีให้ดื่ม <laughs> อ่ะกับคนที่เล่นมาในตั้งแต่ระดับ โอ้โห รากหญ้าเลยนะ ทีสี่ทีสามอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วคุณกระโดดมาไทยลีก
ครับ
แต่ตอนนี้คุณเล่นทีสองคุณผ่านมาทุกเลเวลด้วยกับอายุที่ยี่สิบปลายๆมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ ผมว่ามันเป็นมันมันเป็นถ้าถ้ามองผมมองไปไปในมุมที่มุมบวก
อืม
ผมรู้สึกว่าผมได้เจอ เจอคลาสฟุตบอลที่มัน
อืม
ตั้งแต่ล่างขึ้นมาจนระดับสูงเนาะเรารู้เรารู้ว่าเราควรจะปรับใช้กับตัวเองยังไง
ครับครับ ครับ อืมอืม
เวลาเราลงเราเล่นลีกนี้เราเล่นลีกนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ผมก็ ก็ได้มิตรภาพนะ
อืมฮึ
มันก็หายากนะคนที่จะเล่นทุกลีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากคนจะไปเล่น ลีกล่างตอนบั้นปลายเนาะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ อูนี่กระโดดไปมาเลยนะ
ครับ
เหลือภาคไหนไม่ได้ไปเนี่ย
อย่าอ่าภาคไหนยังไม่ไปอ่ะ
อีสาน
ตะวันออก
ภาคตะวันออกโอ้โหได้ไปหมดหรอ
ครับ
แล้วคนภาคไหนน่ารักสุด <laughs> มีอึ้งเลยหมายถึงแฟนบอล
อ๋อ เชียงใหม่ครับต้องภาคเหนือครับภาคเหนืออยู่แล้วครับ
นี่ บอก
ต้องเชียงใหม่อยู่แล้ว
ก็ขอให้อยู่ยาวๆหวานเจี๊ยบกันต่อไปนะโอ้โห
เหมือนกันเนี่ย
อ่ะ ถ้าดูจากจากจากตอนนี้นะกับโอกาสได้ลงสนามกับประตูที่ทำได้นะพอใจกับศักยภาพตัวเองมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
อืมผมว่าผมยังไม่พอใจนะ
อืมอืม
ในในส่วนของผมผมยังไม่พอใจผมผมอยากได้ทำได้มากกว่านี้ พอแวบหนึ่งมันก็คิดมาว่าเอ๊ะเราจะคิดทำไม
อ่า
บางคนเขา ยังไม่ได้ขนาดเราเลย
เห็นไหม นี่ฮะคุณผู้ชม
เราเราเรา
ตัวอย่างคนคิดบวกไงว้าวอ่าแล้วก็ช่วงที่มาอยู่เชียงใหม่ได้เกือบปีเนี่ยไปเที่ยวอะไรที่ไหนมามั่ง
ส่วนมากไม่ค่อยเที่ยวครับส่วนมากจะดูแลครอบครัวแล้วก็
อืม อืมอืม
ช่วยงานครอบครัวด้วยเวลาวันหยุดอย่างเงี้ยครับก็มีงานที่ครอบครัวเหมือนมาเริ่มต้นที่นี่อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับครับ อืมอืม
เป็นเมืองที่น่าเริ่มต้นธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
อ่าจริงๆเจ้าตัวก็ไม่ใช่คนอื่นไกลครับผมเป็นภูมิลำเนาอยู่พิษณุโลกนี่เอง
ครับ
นะฮะก็คุ้นเคยกับเมืองเหนือดีอยู่แล้วนะฮะครับ
ครับ
นี่ฮะตอนนี้ผมอยู่ดาดฟ้าเมย่าฮะแล้วก็เราอยู่ที่ร้าน Myst MAYA นี
ครับ
่ ก็เป็นร้านแบบว่าอาหารเครื่องดื่มเบาๆยามค่ำคืนมีดนตรีสดให้ฟังกันบรรยากาศ ดีมากเลยฮะฟินดูนะ
อืม
โอ้โหสดชื่นมากเลยดีกว่านั่งคุยกันในรถพี่เมื่อตอนนั้นเยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับหายใจสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ
ชิม วันนี้ก็ทางร้านมีเมนูฮะเอ่อเป็นออรินจิคั่วน้ำปลานะอ่าชิมเลยครับจัดไปนะฮะ
ครับครับ คือขอบคุณครับ แค่ชิมใช่ไหมครับ
ชิมเลยครับจัดได้เลยฮะจ่ายตังค์ด้วยนะ
อ๋อ อ้าว
<laughs> แล้วก็นี่ฮะ แซ่บแห้งครับน้องรัก
ขอบคุณครับพี่
อ่า ครับ อืม
อร่อยไหมครับ
เห็ดออรินจิคั่วน้ำปลาอร่อยมากนี่ขนาดผมทานแบบ ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะแล้วแซ่บแห้งเป็นไงเคยไหม
อืม อารมณ์เหมือนผมกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะแต่แบบเป็นต้มยำอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหมือนเขาคลุกเข้ามาในนั้นน่าจะเป็นเครื่องยำของเขาที่ทำได้ได้รสชาติเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ โอเคอ่ะแล้วก็นี่มีอ่าค็อกเทลเป็นเครื่องดื่มอันนี้ no แอลกอฮอล์นะชิมชิมชิม
อืม
จัดเลยน้องอ่านี่ครับ โอเค ก็มากันได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศนะ โอเคเลยอยู่บนดาดฟ้าลมพัดเย็นสบายแล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังนี่เหมือนกันคือ เมนูเป็นกับแกล้มเบาๆนะเยอะแยะมากมายแล้วก็ผมอยากนำเสนอในเรื่องของเครื่องดื่มที่นี่มีหลายตัวมากเลยนะฮะแล้วก็ที่เรามาลองวันนี้เป็นค็อกเทลนะก็ถือว่า
อืม
no แอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
สำหรับแฟนบอลตัวปีครับฟิน อ่าคุณมานะโชว์ตัวปีเลยบอกเนี่ยใช่ไหม เอฟ ซี ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าแต่ว่าไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะอ่า
ไม่รวมใช่ครับไม่รวมเครื่องดื่ม
เป็นอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ไม่รวมแอลกอฮอล์นะฮะลด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ก่อนจากกันไปฮะอยากให้ฟินฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่หน่อยกับเกมต่อไปที่เราจะต้อง ออกอีสานไปเยือนอุดรธานี เอฟ ซี ครับก็เป็นเกมยากอีกนัดหนึ่งนะก่อนจะจบเลกแรกด้วยนะ
จริงๆเราก็ตั้งใจกันทุกเกม เน้นกันทุกเกม เพราะว่าบางทีมันมันต้องมันต้องแก้ไขหน้างานจริง
อืม
บางทีมัน มันไม่ได้ตามที่เราซ้อมมา
อ่า
อย่างสภาพสนามหรือว่าสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างตัวผู้เล่นเขาด้วยเราด้วยเราไม่รู้เลยว่าใครจะเจ็บ
อืม
ก่อนที่จะแข่งหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เราพยายามทำให้มันดีที่สุดแหละแล้วก็อยากฝากแฟนบอลว่า
อืม
เอ่อเข้ามาให้กำลังใจเรากันเยอะๆครับแล้วว่าคนที่เดินทางไปเชียร์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
เดินทางอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับแล้วก็ตามดูตามเชียร์พวกเราทาง
อือฮึ ครับ
ไลฟ์สดก็ได้ครับ
นี่โอเคเลยนะเป็นไงบ้างผู้ชมกับกองหน้านิสัยดีคนนี้ที่ ทัศนคติผมบอกว่าบวกมากเลยโอเคผมชื่นชมน้องเป็นการส่วนตัวด้วยนะเพราะว่ากับคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามแต่พอบทบาทของซูเปอร์ซับเขาลงมาแล้วเขาช่วยทีมได้มากลงกี่นาทีไม่สำคัญแต่ขอให้เดินลงไปช่วยทีมเท่านั้นเป็นพอ
ใช่ครับใช่
โอ้โหหล่อมากคิดได้ไงเนี่ยแคปชั่นเลยไหม
นั่งคิดมาสามวันแล้ว
ก็วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเราเราสองคนต้องลาไปก่อนนะฮะกับที่นี่ฮะร้านบรรยากาศดีๆมาก็ได้ครับดาดฟ้าเมย่ามิดเมย่านะฮะกับ
ครับ
CMFC TV The Tiger Heart